นานมาแล้ว มีนางยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ากินนา อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใกล้ภูเขา นางกินนายังเป็นสาวไม่มีคู่ นางอยู่ตนเดี่ยวโดดเดี่ยว ทุกเช้า นางกินนาจะเดินท่องเที่ยวไปตามป่าเขา จะกลับมาบ้านก็ต่อเมื่อถึงเวลาอาหารเท่านั้น นางมักจะมานั่งเฝ้าดูน้ำไหลที่ลำธารเสมอ นางชอบดูน้ำวิ่งไหลผ่านไปตามซอกหินและต้นหญ้า บ่อยครั้งที่นางจะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างใหญ่ ที่ให้ร่มเย็นแสนสบาย และเผลอหลับไปอย่างสบายใจ การที่นางกินนาใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในป่าเขาเช่นนั้นทำให้นางคุ้นเคยกับสัตว์ป่านานาชนิด บางครั้งนางจะนั่งเล่นอยู่กับนกจำนวนมาก นกเหล่านั้นจะร้องเพลงให้นางฟัง และหลายๆ ครั้งที่นางมักจะขึ้นไปนั่งบนคอช้างป่า นั่งช้างเที่ยวเล่นไปทั่ว นอกจากเรื่องกินมนุษย์และสัตว์เป็นอาหารตามวิสัยยักษ์ แล้วนอกนั้นนางก็เป็นหญิงสาวธรรมดาที่รักสวยรักงาม รักธรรมชาติและความร่มรื่นของป่าเขา เช้าวันหนึ่ง นางยินนาได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า ชายหนุ่มคนนั้นมีรูปร่างงดงามราวกับพระอินทร์ หนุ่มรูปงามผู้นั้นถือธนูไว้ในมือ นางยินนาใฝ่ฝันอยู่นานแล้วที่จะมีสามีกับเขาสักคนหนึ่ง นางจึงรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแลเห็นหนุ่มรูปงามผู้นี้ ขณะที่นางกินนากำลังรำพึงรำพันฝันหวานอยู่นั้น นางก็ระลึกขึ้นได้ว่า
เขาจะรับเราได้ไหม
นางเป็นยักษ์รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด น่ากลัวมาก เมื่อชายหนุ่มรูปงามนี้เห็นเข้า ก็คงจะไม่หลงรักนางอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลย นางจึงปลอมแปลงกายให้งดงามเสียก่อน ค่อยเข้าไปหาพูดจาเสวนาด้วย นางจึงร่ายเวทมนต์กลายร่างจากยักษ์เป็นหญิงสาวรูปงามน่ารัก มีเสน่ห์ยากที่หญิงใดจะเทียบเคียงได้ เมื่อแปลงกายเสร็จแล้ว นางกินนาก็เดินเข้าไปหาชายหนุ่ม พร้อมกับถามว่า พี่ชายเข้ามาในป่าจะไปไหนหรือจ๊ะ ฉันมาล่าสัตว์จ้ะ ชายหนุ่มตอบ แล้วถามต่อไปว่า น้องสาวอยู่ที่นี่คนเดียวหรือ จ้าพี่ ฉันอยู่คนเดียว อยู่กับนก กับต้นไม้ นางยักษ์แปลงตอบ เสน่ห์ของนางกินนาทำให้ชายหนุ่มรูปงามเริ่มจะหลงรัก เขาเดินเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆ แล้วชวนพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่รังเกียจ ก็ชวนไปนั่งคุยที่ลานหญ้าใกล้ลำธาร ชายหนุ่มได้บอกชื่อของเขาให้นางกินนาทราบว่า เขาชื่อพุทธเสน